สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ กรมประมงร่วมกับจังหวัดจันทบุรีค่ะ ได้จัดพิธีเปิดงานเกษตรกรรู้ทันป้องกันวิกฤตประมง สร้างความมั่นคงด้านอาหารอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเปิดคลังความรู้และติดอาวุธทางปัญญา แก่เกษตรกรพ้นภัย อี เอ็ม เอส ค่ะ เช้าวันนี้ที่โรงแรมเคพีแกรนด์จันทบุรีได้จัดพิธีเปิดงานเกษตรกรรู้ทันป้องกันวิกฤตประมง สร้างความมั่นคงด้านอาหาร โดยมีนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวต้อนรับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดจนเกษตรผู้เลี้ยงกุ้งที่เดินทางเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก จากนั้นดรวิมลจันทโลไทย อธิบดีกรมประมงในฐานะประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการสืบเนื่องมาจากสถานการณ์วิกฤตโรค อี เอ็ม เอส หรือโรคตายด่วนของกุ้งในประเทศไทย ได้แพร่ระบาดอย่างหนักตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา ได้สร้างความเสียหายต่อมูลค่าทางเศรษฐกิจในภาคใต้ และภาคตะวันออกอย่างมหาศาล แต่สถานการณ์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปัจจุบันมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นจากเดิม ที่มีกุ้งตายประมาณร้อยละยี่สิบลดลงเหลือเพียงร้อยละเก้าเท่านั้น แต่เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกร ผู้ประกอบการทางกรมประมง จึงยังคงดำเนินงานการวางรากฐาน ป้องกันโรค อี เอ็ม เอส ในระยะยาวด้วยสี่ยุทธศาสตร์หลัก ประกอบด้วยการพัฒนาศักยภาพการผลิตลูกกุ้งระยะโพสต์ลาวา ให้มีคุณภาพปราศจากโรค การเพิ่มบริการตรวจวินิจฉัยโรค อี เอ็ม เอส อย่างรวดเร็วสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังและเตือนภัยโรค อี เอ็ม เอส และสุดท้าย เผยแพร่ให้ความรู้การป้องกันโรค อี เอ็ม เอส แก่เกษตรกร พร้อมกันนี้ภายในงานเกษตรกรรู้ทันป้องกันวิกฤตประมง สร้างความมั่นคงด้านอาหาร ณ โรงแรมเคพีแกรนด์จันทบุรี ที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด สิงหาคมนี้ ได้เชิญนักวิชาการและผู้มีประสบการณ์สูง ร่วมบรรยายพิเศษให้ความรู้แก่เกษตรกรตลอดทั้ง สาม วัน พร้อมบูธการแสดงนิทรรศการทั้ง ห้า โซน เพื่อสร้างการพัฒนาผู้เพาะเลี้ยงกุ้งให้เข้มแข็งค่ะ
คือคือวันนี้เนี่ยครับเรามาจัดงานเรื่องเกษตรกรรู้ทันป้องกันวิกฤตประมงสร้างความมั่นคงอาหารที่จังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้มีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเข้ามาร่วมงานสัมมนาของเราประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนนะครับเรื่องของ อี เอ็ม เอส เนี่ยเกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกเป็นจังหวัดแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเราก็ลงมาพบกับพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ในภาคตะวันออกอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะนำเอาความรู้ที่ได้พัฒนาแล้วหรือว่าข้อมูลต่างๆที่ได้มีการเก็บรวบรวมตั้งแต่ประสบการณ์ที่หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางมหาลัยพี่น้องเกษตรกรหรือว่ากรมประมงได้ทำร่วมกันเนี่ยมาเปิดเผยมาเผยแพร่เพื่อให้จับแนวทางในการที่ที่จะเลี้ยงกุ้งได้ถูกทางมากขึ้นเป็นการที่จะสร้างความมั่นใจมากขึ้นให้อีกระดับหนึ่งซึ่งวันนี้เองเนี่ยครับ เราได้เชิญวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยระดับชั้นนำของประเทศเนี่ยมาให้ความรู้กับเราทั้งสามวันเต็มก็เข้าใจว่าเรื่องของการสัมมนาหลังจากที่จบครั้งนี้แล้วเนี่ยก็คงจะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีความมั่นใจนะครับในเรื่องการเลี้ยงกุ้งมากขึ้นผลผลิตกุ้งน่าจะออกมามากขึ้นและคุณภาพของกุ้งที่ออกมาก็คงจะสอดคล้องกับความต้องการของตลาดมากขึ้นซึ่งสถานการณ์น่าจะกลับกลายดีขึ้นในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้และปีหน้าเนี่ยวิกฤตนี้ก็คงจะหมดไปนะครับก็เรียนให้เกิดความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องในจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับ